เมื่อวานนะเมื่อวานตอนท้ายๆคุณภราดรปริศนานันทกุลจาก
ค่ะ
พรรคภูมิใจไทยนี่แหละ
ค่ะ
ก็พูดกันตรงๆไอ้ร่างกฎหมายฉบับนี้มันยังมีปัญหา
อืม
รัฐบาลด้วยกันเองก็เห็นไม่ตรงกัน
ค่ะ
ฝ่ายค้านบางกลุ่มก็ไม่เห็นด้วย
ค่ะ
มีปัญหาเยอะ
แล้วไงคะไม่คุยกันให้จบอ่ะ
มันโหวตไม่ได้ดังนั้นดังนั้นขอ
ไม่แสดงตัวเลยให้มันล่มไปงั้นเหรอคะ
ขอมาแสดงตัวขอลากไอ้ร่างกฎหมายฉบับนี้ไปถกข้างนอกต่ออีกรอบหนึ่งก่อน
ทำไมไม่คุยกันล่ะคะ
ไม่ทราบ
อ่ะไปกันที่คุณชาดาไทยเศรษฐ์และการสสอุทัยธานี แล้วก็เป็นรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณชาดาคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
คุณอมรรัตน์คุณดนัยครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับ ครับครับคุณชาดาครับไอ้ร่างพรบวัตถุอันตรายมันมีปัญหาอะไรครับมันเป็นร่างของรัฐบาลเองไม่ใช่เหรอครับ
ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกฎหมายฉบับนี้มันมีปัญหาอะไร
เอ่อ ก็ มันมันเป็นเรื่องที่นโยบายครับเรานะแล้วก็สสหลายคนก็มีความเห็นไม่เอ่อไม่ไม่ต้องการให้ให้เอ่อกฎหมายออกมาอย่างนี้นะครับผมนะฮะคราวนี้คุณคุณดนัยต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า ถ้าเราโหวตไม่เอาเลยเนี่ย
ครับ
ค่ะ
กฎหมายนั้นตกไป
ครับ
ปัญหาก็มีอีกว่ารัฐบาลทำไมอย่างนั้นอย่างนั้นหรือปล่อยให้กฎหมายผ่านไป
ครับ ครับ
แล้วทำไมสภาปล่อยมาได้ยังไงกฎหมายมีปัญหา
ครับ ครับ
มันเป็นเรื่องของการให้ให้เอกชนต่างประเทศมารับรอง
ครับ ครับ
เรื่องของการจะนำเข้าสารพิษนำเข้าสิ่งต่างๆจากต่างประเทศนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วใช้ใช้ใช้ระบบของเอกชนเข้ามาเราต้องการให้เป็นสถาบันวิชาการมหาวิทยาลัยภายในประเทศ
โอเค โอเคโอเคถ้าฉะนั้น
ครับอันนี้เราไม่ต้องการเราไม่ต้องการให้กฎหมายนี้เกิดขึ้นเราก็ทำโดยการวิธีที่ว่าให้มัน ไม่ครบองค์ไปแ
โอเคโอเค
เออยังไม่พิจารณา
ต่ปัญหามันไม่ได้มีตรงนี้ครับผม
ครับครับ
ต้องเอาความจริงมาคุยนะครับคุณนาย
โอเคโอเคตรงนี้
ค่ะ
นะครับ
ตรงนี้ตรงนี้น่าสนใจไอ้เรื่องความจริงที่ต้องเอามาคุยกันถ้าฉะนั้นผมถามเรียนถามเป็นประเด็นพื้นฐานนิดหนึ่งร่างพรบวัตถุอันตรายฉบับที่เป็นปัญหานั้นนะครับเสนอโดยประชาธิปัตย์โทษโทษโทษเสนอโดยพลังประชารัฐหรือเสนอโดยภูมิใจไทยครับร่างฉบับนี้ครับ
อ่ะ
ร่างฉบับนี้เสนอโดยกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับผม
กระทรวงอุตสาหกรรมคุณสุริยะนั่นก็คือพลังประชารัฐ
ครับผมเป็น ก็คืออ่าของพลังประชารัฐเสนอเข้าคอรอมอครับมันก็เป็นกฎหมายของคอรอมอนั่นแหละนะครับ
โอเคครับครับครับ
ค่ะ
อ่าครับ
ทีนี้ทีนี้ทีนี้สาระหรือไฮไลท์ของมันร่างพรบวัตถุอันตรายที่มีปัญหานั้นมันว่ากันด้วยเรื่องเอ่อการนำเข้าไม่นำเข้าการควบคุมอะไรอย่างไรสารพาราคอตที่สังคมได้รับทราบไปก่อนหน้านี้ถูกต้องนะฮะ
ถูกต้องครับผมนี่ก็จะใช้ระบบระบบว่าเอาเอกชนหรือองค์กรจากต่างประเทศมารับรองก็ได้แล้วก็ให้คณะกรรมการจะตัดสินตามว่าสารตัวนี้มีปัญหาแล้วนี้เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าสารทุกตัวที่มีปัญหามาจากต่าง
โอเค ห้าห้าห้า ห้า
เราจำกัดสิทธิ์
ประเทศ
ห้าห้า
ถ้าเราให้คนของต่างประเทศเขา เป็นผู้
รับรอง
วินิจฉัยหรือ
ห้า
ในหลักวิชาการถ้าเกิดเขาบอกว่าโอเคคณะกรรมการวัตถุอันตรายก็ไม่กล้าที่จะ
ห้า ห้า ห้า
โนด้วยเพราะเดี๋ยวถูกฟ้อง
โอ้ โอ้
เราเราเพียงแต่ขอร้องให้เอากลับไปนะครับผม
อ๋อภูมิใจไทยไม่เห็นด้วยกับสาระบางบางประการในร่างกฎหมายฉบับนี้
อืม
ครับผม
อืม
ครับผมตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วครับผมทางประชาธิปัตย์คุณเกียรติสิทธิอมรก็อภิปรายเรื่องนี้ไว้ตั้งแต่คราวที่แล้วค
ทีนี้ทีนี้ ทีนี้สงสัย โอุ
ณชว้ลิตก็อธิบายอธิบายไปนะครับผม
อ๋อครับครับครับทีนี้ทีนี้ประเด็นที่สงสัยกันก็คือ
อ๋อไม่เห็นด้วยเหมือนกันอืม
ก็คือ ก็ในเมื่อภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ก็ติติงร่างกฎหมายฉบับนี้ แล้วปล่อยให้มันผ่านครม.และปล่อยให้รับหลักการวาระแรกมันไปได้อย่างไรครับไม่เข้าใจทำไมไม่คุยไม่ถกให้มันตกผลึกก่อนแล้วฮะ
กรรมาธิการ เออให้เสด็จน้ำ
ถกถกถกกันแล้วครับคราวนี้ไปอยู่ในขั้นกรรมาธิการเนี่ยมันก็ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลแล้วเข้าใจไหมครับนะ
อ๋อ อ๋อฮะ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 
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลก็เป็นเรื่องของกรรมาธิการก็มีจากหลายฝ่ายจากออ ยอะไรต่างๆ
เออ
ค่ะ
ซึ่ง ผมพรรคภูมิใจไทยก็มีแต่เราก็แพ้มติเขานะครับผมก็
โอ้ครับ
หลายคนเขาก็ลงลง อะไรเรื่องแปรยติบ้างอะไรบ้างเราก็พยายามนิ่งเฉยเพื่อเรารักษามารยาทนะครับ
อ๋อ ครับครับ
ก็มีการพูดคุยกับประธานเมื่อวานนี้ก็คุยกันว่าเอาไปปรับหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยววันจันทร์นี้เราจะคุยกัน
ครับ ครับครับ
แต่ทีนี้ปัญหาเนี่ยนะครับผมจะบอกให้ฟังว่าป
ครับ
ัญหามันเกิดจากอะไรครับ
ค่ะ
เกิดจากคำสั่งของท่านนายกรัฐมนตรีเรื่องปิดล็อกดาวน์กรุงเทพเจ็ดวันนะครับ
ห้า
ท่านท่านประธานวิปเนี่ยท่านวิรัตเนี่ยก็ด้วยความที่ว่าเอ๊ะกลัวสสมีปัญหาว่าจะต้องเข้าออกอะไรก็ได้บอกไปว่าเรางดประชุมนะครับเรางดประชุมทั้งงบประมาณทั้งสภาก็บอกบอกบอกไปเพราะว่าบางคนอาจจะกลับพื้นที่ไม่ได้ต้องล็อกตัวอะไรต่างๆด้วยความที่ที่นะปุ๊บเนี่ยแต่ท่านประธานชวนเนี่ยออกหนังสือไปแล้วนะครับ
ห้า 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 ห้า
ออกหนังสือไปแล้วก็
ห้า
ก็ถือว่าอ่ะทุกคนตัดสินใจเอาเองภูมิใจไทยก็มาได้รับการประสานได้รับหนังสือเราก็มานะครับมาเข้าประชุมแต่เวลาเป็นกฎหมายฉบับนี้เราก็เห็นว่าเราไม่ยอมรับนะครับในเมื่อเราไม่ยอมรับเราจะปล่อยให้ผ่านไปได้ยังไงแต่เรามีความเป็นรัฐบาล
อืม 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 อืม
ค่ะ
เรามีความเป็นถ้าเกิดเราไปล้ม
อืม อืม
ล้มโดยการลงมติ ท่านครับก็จะกลายเดี๋ยวก็ไปไปกระเทือนรัฐบาลอีกฝ่ายท่านก็จะบอกว่า
ครับ ครับ
เอ่อนี่นะฮะ ไม่ ทำไมไม่ลาออกทำไมต่างๆซึ่งมันเป็นกฎหมายการเงินรัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดไว้
ครับ ครับ ครับ
การที่มันเป็นเทคนิคทางสภาไม่ใช่หนี
อ๋อเป็นเทคนิค
ไม่ใช่ไม่ไม่มาประชุมผมครับผมบอกไปดูคนที่ไม่มาประชุมดีกว่ามั้งแต่ที่
อืม
อืม
หลายคนมันก็ไม่ใช่ความผิดของเขาเพราะว่ามันเกิดความสับสนขึ้นมานะฮะแล้วก็เสร็จแล้วทางสภาก็
อืม ครับ ครับ
ซึ่งซึ่งจริงๆเปิดหรือปิดสภามันเป็นหน้าที่ของประธานสภาใช่ไหมฮะ
ครับ อืม
ค่ะ
แต่ด้วยความที่ว่า ท่านทางวิทย์เนี่ยก็แจ้งไปก็เห็นว่าท่านนายกสั่งล็อกดาวน์กรุงเทพมันเป็นความสับสนตรงนี้ตอนนี้เวลาเข้ามาประชุมก็เกิดมีความไม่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 ค่อยแต่ปัญหาอันนี้มันปัญหาหน้างานเนี่ยนะครับทางท่านประธานก็ไม่รู้ว่าข้างล่างเนี่ยไม่เอากฎหมายฉบับนี้ทางคุณเกียรติของประชาธิปัตย์เองก็ไม่เอานะ
ครับ
มา
เราก็ไม่เอาแต่เราถ้าเราจะไปล่ม มันก็ไม่ใช่อีกมันเหมือน
ครับ
อ๋อ
กับผมอภิปรายตอนงบประมาณ
ค่ะ
ผมอภิปรายแล้วบอกลงคะแนนอย่างหนู
ครับ ครับ
อภิปรายของราชสีถ้าผมไม่ลงคะแนนหนูก็หนูที่ภักดีต่อแผ่นดินนะครับผมบอกว่า
อ่ะ
ผมผมเป็นหนูที่ภักดีต่อแผ่นดินไม่ใช่ทรยศแผ่นดินครับผม
ครับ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 
ค่ะ
อันนี้แต่ถ้าถ้าเกิดรัฐบาลล่มหรือมีกระเทือนขึ้นมาบ้านเมืองวุ่นวายไหมครับสภาพตอนนี้
เพื่อ ฮะ โอเคโอเคโอเคนี่ก็คือเบื้องหลังของสภาที่มันล่มเมื่อวานอ่ะเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเป็นวิธีการเป็นเทคนิคทางสภาที่จะไม่
สองเหตุ อืม
มันเป็นเทคนิคครับที่ที่
ผ่านร่างกฎหมาย
เราไม่รับกฎหมายถ้าเราไปล่มกฎหมายเนี่ยเราเป็นฝ่าย
โอเค ครับ
มันจบ
ครับ
รัฐบาล
เลย
ครับ
เราเป็น
อืม
ครับครับ
ครับ
พลังประชารัฐก็พร้อมใจกันไม่แสดงตนเพื่อทำการโหวตด้วยก็แสดงว่าได้คุยกันนอกรอบก็พลังพลังประชารัฐก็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 โอเคยอมที่จะดึงออกมาถอยออกมาแล้วก็มาคุยกันนอกรอบกันอี
ด้วย
อ่าครับ
กรอบหนึ่งถูกต้องนะฮะ
เขาเขาเขาก็ยอมนะที่ที่จะนั้นแต่ครั้นี้เราก็ไม่รู้ว่าใครมาบ้างไม่มาบ้าง
โอเค
แต่เวลารู้ว่ามีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นปุ๊บฝ่ายค้านที่อยู่ข้างนอกก็เข้ากันมาหลุยเลยไปตามกันมาบ้างไปบ้าง
ครับ โอเค โอเค
หวังว่าถ้าโหวตแล้วจะชนะ
โอเค โอเคโอเคอ่ะคำถามสุดท้ายคำถามสุดท้ายทวนอีกสักครั้งสิครับ
ค่ะ อ่ะ
ประเด็นที่ภูมิใจไทยไม่เห็นด้วยกับร่างกฎหมายฉบับนี้ก็คือประเด็นอะไรพูดอีกสักครั้ง
อะไรนะฮะ
ที่เป็นสาระสำคัญของอันนี้ค่ะ
ทวนอีกสักครั้งสิครับ
ที่เรายังไม่ตกผลึก
ก็คือเรื่องสารพิษนะครับ
ค่ะ
ห้า
เรื่องสารพิษสาม
อืม
ห้า
ตัวที่เราเเราไม่เอานะครับตั้งแต่ตอนที่น้องสาวผมในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยก็มีเรื่องเรื่องเรื่องสามสารขึ้นมาคราวนี้สามสารเนี่ยมันจะกลับไปสู่ระบบเดิมได้และที่สำคัญเนี่ยนะครับเขาใช้องค์กรเอกชนก็ได้หรือองค์กร
ค่ะ
จากภาคต่างๆของต่างประเทศเราไม่ต้องการให้ต่างประเทศมาพิจารณา เราถือว่าเอาสภาวิชาการในประเทศไทยเอานักวิชาการอย่าไปยึดถือกับเอกชนเอาเอานักวิชาการสภาซึ่งมหาวิทยาลัยของเรามีเยอะแยะนะครับแล้วที่สำคัญก็คือค่าใช้จ่ายต่างๆรัฐจะสูญเสียรายได้จะเอาเงินเข้าไปคณะกรรมการหมด
โอ
ค่ะ
เป็นเงินนอกงบประมาณไป
เคโอเค โอเคโอเค
ค่ะ
ครับ
อย่างนี้ใช่ไหมคะหมายถึงว่าถ้าเกิดกฎหมายตัวนี้ผ่านไปไอสารอันตรายต่างๆที่เราไม่เห็นด้วยเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดต่างประเทศเขารับรองปุ๊บ นั่นแปลว่าประเทศไทยถูกบังคับว่าต้องใช้สารตัวนั้นจะเป็นการเอื้อเอกชนหรืออะไรหรือเปล่า
ก็ใช่ครับแล้วกรรมการถูกต้องครับ
อ๋อโอเค
อืม
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
วันวันข้างหน้านะครับแต่ตอนนี้ปัญหาคือเขาเอาเรื่องของอย.อย่างเดียวนะครับแต่เรา
ค่ะ อ๋อ
โอเค
กลัวเรื่องสามสารและกลัวเรื่องอนาคตในวันข้างหน้า
โอเค
ที่จะมาบังคับเรา
โอเค
อืม
โอเค
ครับผม
พูดกันง่ายๆร่างกฎหมายฉบับนี้เปิดเปิดช่องให้มีการพลิกมติห้ามนำเข้าพาราควอตนั่นแหละพูดกันง่ายๆ
อืม
ครับคือคือมันมันสารเคมีทุกชนิดนะครับตัวที่ห้ามไปแล้วเลยอาจจะเกิดขึ้นมาได้
เออ โอเค
โดยที่ถ้าเกิดมี
โอเค
องค์กรเอกชนจากต่างประเทศรับรองมัน
โอเค โอเค
รับรอง
โอเค
ก็จะเข้ามาได้
ว่าใช้ได้อืม
โอเคเอาละครับขอบคุณมากครับคุณชาดาครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ
คุณชาดา
เราไม่ใช่หนีเราไม่ใช่หนีนะครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
มันเป็นเทคนิคทางทาง
อ่ะเทคนิคเรื่องของ
อ่ะอ่ะ
กฎหมายครับ
กฎหมายที่จะไม่ผ่านอย่างไรนะคะอ่ะรับทราบตามนี้ค่ะ
อ่ะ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  ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณชาดาไทยเศรษฐ์ สสอุทัยธานี แล้วก็รองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย แต่เรื่องนี้ก็เป็นจุดยืนของภูมิใจไทยตั้งแต่แรกอยู่แล้วล่ะ
คือคือขณะนี้เป็นสองประเด็น
ค่ะ
ประเด็นเนื้อหาสาระใครเห็นด้วยใครไม่เห็นด้วย
อันนั้นประเด็นหนึ่ง
นั่นก็ประเด็นหนึ่งแต่ประเด็นสำคัญที่สุดเลยก็คือ เมื่อเป็นร่างของกระทรวงอุตสาหกรรม
ของรัฐบาลอืม
ในการที่จะเสนอ
ค่ะ
มันก็ต้องผ่านครม.
ผ่านแล้ว
คำถามก็คือในครม.ทางกระทรวงเกษตรทาง ภูมิใจไทยได้ทักท้วงแล้วหรือยัง
ค่ะ
จบกันอย่างไร
อืม
ถ้ามันจบกันแล้วมันต้องจบตลอดสายตลอดทางถูกไหม
ใช่แล้วก่อนจะมาผ่านกฎหมายมันก็ต้องไม่มีคนมีปัญหา
ในครม.ค้านหรือเปล่า ในจังหวะที่เข้าวาระแรกรับหลักการได้คุยกันก่อนหรือเปล่า
อืม
ทำไมมาเฮี้ยนเอาตอนจะเข้าวาระสองสาม
โหวต ผ่านกรรมาธิการแล้วด้วย
เขาก็สงสัยแล้วบอกว่านี่คือเทคนิคทางสภา
เออ
ในอย่างที่สองนะก็คือว่าถ้าเรียกมันว่าเทคนิคทางสภานะ เออก็ก็โอเคก็ก็เข้าใจนักการเมืองสสท่านก็ใช้คำว่ามันเป็นเทคนิคทางสภาแต่สังคมเนี่ย
อ่ะเขาบอกว่าเป็นเทคนิคสภาอ่ะเราก็ ฟังเขาไม่เข้าใจ
ประธานโทษผมใช้ศัพท์ต่างดาวได้ไหมฮะ
ว่า
ชาวบ้านเขาจะเก็ตด้วยหรือไม่
ไม่เก็ตค่ะแล้วไม่พึงใจด้วยค่ะเอางี้ดีกว่าไม่ใช่แค่เก็ตอย่างเดียวนะไม่พึงใจด้วยค่ะเออ
ก็งงๆเหมือนกัน สรุปนะไม่ใช่เรื่องกลัวโควิด
เออ
สรุปก็คือยังทะเลาะกันไม่เสร็จเรื่องร่างกฎหมายวัตถุอันตรายก็แค่นั้นนั่นแหละ
ยังเห็นไม่ตรงกันแล้วทำไมไม่คุยตรงกันตกผลึกตั้งแต่แรกผ่านเลยเถิดมาถึงขนาดนี้แล้วจากนี้จะยังไงต่อ